ใครที่ตามหาปั๊มลม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตรต้องดูคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าถามกันมาเยอะค่ะ ว่าเมื่อไหร่ปั๊มลม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตรจะเข้าครับเจ๊จะผลิตอีกไหม ไม่ต้องรอแล้วค่ะทุกคน อี ที พี เขาจัดให้ตามคำเรียกร้องค่ะ มารอบนี้ปรับโฉมใหม่ค่ะ ไปดูค่ะ ว่าโฉมใหม่เขาเป็นยังไง นี่ค่ะ ปั๊มลม อี ที พี ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตร น้องเล็กของเรานะคะ มารอบนี้นะคะ ปรับโฉมใหม่ค่ะ ใช้หัวปั๊มระบบวาล์วเป็นหัวปั๊มพรีเมียมนะคะ ทนความร้อนสูง รุ่น วี เอ หกห้า ขนาด หนึ่ง แรง สอง สูบ ลูกสูบ หกสิบห้า มิล แรงดันลม แปด บาร์ อัตราการผลิตลม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ลิตรต่อนาที มอเตอร์ใช้มอเตอร์รอบเร็วนะคะ ขนาด สาม แรง ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ส่วนกรองอากาศนะคะ มารอบนี้จะเปลี่ยนจากกรองพลาสติกเป็นกรองเหล็กให้ค่ะ ตัดต่อลมอัตโนมัติด้วย pressure switch ตัวถังหนาแข็งแรง ทนทานปลอดภัย มี safety valve ปรับแรงดันลมในถัง ส่วนคอจ่ายลมเป็น ball valve ทองเหลือง มีมาให้สองทางเหมือนรุ่นพี่ๆเลยค่ะ มีเกจวัดแรงดันลมมาให้ค่ะ จัดโปรโมชั่นลดราคาจุกๆกันไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรี มีของแถม รับประกันหัวปั๊ม หนึ่ง ปี มีอะไหล่ support ชิ้น สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง inbox หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สาม สาม สี่ ศูนย์ สาม สอง ได้เลยค่ะ